หัวอกภรรยา นุ่น วรนุช ยอมเฉลยความจริงเรื่องทายาท เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แต่งงานกันมานานกว่า 12 ปีแล้วค่ะ สำหรับคู่ของนักแสดงสาวนุ่น วรนุชกับสามีหนุ่มอย่างต๊อดปิติ และถึงแม้ว่าจะแต่งงานกันมานาน แต่ทั้งคู่ก็ยังไร้วี่แววไม่มีทายาทสักที โดยล่าสุดสาวนุ่นได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของสามสาว ก้อย นัตตี้ ดรีม และนุ่นได้พูดถึงเรื่องมีทายาทช่วงหนึ่ง เคยคิดว่าก็มีได้ นุ่นเองก็มีพี่น้องหลายคน คือทุกคนก็ไม่ได้สงบสุขทั้งหมด แต่คนก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้หนักหัว การไม่ได้มีบุตรก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุข ซึ่งบางทีคนก็ไม่เข้าใจขอให้มีสักที ก็ไม่มี ของคุณเป็นที่เราห่วง เราใช้ชีวิตมีความสุข และตัวของต๊อดเองเขาก็เข้าใจดี ชาตินี้ไม่ขอมีบุตร คือเราไม่ได้คุยกันว่าชาตินี้หรือชาติไหน เราดูว่าทุกวันนี้เรามีความสุขกันหรือยัง หรือเรามีความสุขวันข้างหน้า ก็อาจจะมีก็ได้ นุ่นก็ตอบว่าได้เหมือนกัน บังเอิญก็พร้อม ใช่ ถ้าถามวันนี้นุ่นก็มีความสุขในแบบที่เราเป็น ไม่ได้หมายความว่าชีวิตที่ไม่มีบุตรจะไม่มีความสุข ก็ยังมีความสุขดีค่ะ ส่วนผู้ใหญ่นั้นก็ถามมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เลิกถามแล้ว เพราะท่านเห็นแล้วว่าเรามีความสุขในแบบที่เราเลือก ส่วนต๊อดก็ไม่ได้ผลักให้เรามีบุตร เราคุยกันเรื่องนี้ตลอดอยู่แล้ว อีกทั้งยังเผยอีกว่าที่ยังไม่มีบุตรก็เพราะว่านุ่นเธอได้เป็นคนตั้งใจทำงาน พอมีบุตรแล้วจะดูเวลามีบุตรก็ไม่ได้ให้ห่วงงานอีก และไม่นานมานี้สาวนุ่นก็อุ้มทายาทสิงห์คนแรกของต๊อดปิติยืนเคียงข้าง ดูแล้วอบอุ่นสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจกันซะเหลือเกิน เมื่อนางเอกสาวนุ่นวรนุชได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมขณะที่อุ้มหลานอย่างมีความสุข โดยมีสามีนุ่นต๊อดปิติเล่นมอบรอยยิ้มที่สุดแสนจะอบอุ่นอยู่ข้างๆ